หลงมามองบน ดูเหมือนตัวช่วยอย่างเดียวเวลานี้ ที่จะทำให้พนมเปญพ้นภัยจากความตกต่ำรัฐบาล hunmanet อาณัติแรก แค่เพียง 20 เดือน นั่นก็คือข้อพิพาทกับประเทศเพื่อนบ้านทิศข้างเจิงตะวันตก ทุกอย่างดีดกลับมาหมดแล้ว และมันก็พิสูจน์ได้ว่าการที่มีบิดาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สองหรือประธานประเทศตีมวยนั้นมันช่างดีเสียกระไร แล้วระหว่างที่ผ่านมาลูกชายคนโตที่เป็นนายกรัฐมนตรีเขาทำอะไรที่น่าสนใจบ้าง ในรอบ1 ปีที่ผ่านมา เราจะเห็นว่า hunmanet ที่แทบจะไม่มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศมากนัก ยกเว้นประเทศจุดข้างและอาเซียน ที่เหลือก็เป็นจีน แต่รอบนี้ปะเหมาะเขาได้รับเชิญจากฝรั่งเศสร่วมประชุมสำคัญ นั่นคือเวทีมหาสมุทร Ocean Forum ซึ่งจัดขึ้นที่กรุงนีส และมีประธานาธิบดีมาครองร่วมประชุมด้วย hunmanet ได้รับการกอดรัดและจุมพิตจากอดีตนายเก่าอาณานิคมอย่างฝรั่งเศส ดูเหมือนกลิ่นตุตุของทฤษฎีสมคบคิดที่กรุงพนมเปญก่อนหน้านั้นราว1 เดือน นั่นคือการที่เอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำกรุงพนมเปญออกมาสันนิษฐหรือแถลงข่าว ตอบคำถามการที่กัมพูชาจะเดาะสรายปัญหาพรมแดนกับประเทศเพื่อนบ้าน ด้วยภาษาการทูตซึ่งเป็นเพียงข้อแนะนำทั่วไป แต่มันมีชั้นลึกกว่านั้น เมื่อมันถูกเปิดเผยแล้วว่ากัมพูชาได้ตระเตรียมฝ่ายต่างๆ ด้านกฎหมายระหว่างประเทศ ซึ่งเชี่ยวชาญข้อพิพาททั้งทางบกและทะเล นั่นเองหรือไม่สำหรับทฤษฎีสมรู้ร่วมคิดระหว่างบารังคแมรรอบนี้ แถมด้วยภาพภาษากายในท่าทีที่อบอุ่น ซึ่งถูกนำไปใช้ทางการเมืองโดยทันที จากระบอบพนมเปญผู้ฉับไวในการเล่นแร่แปรธาตุทางการทูต ชนิดที่สรกเซียมอาจตกเขาพระวิเฮียคำรบสามหุหุใครแม่งจะรู้ แต่ข่าวดีก็ไม่ได้มีเสมอไปสำหรับสรกคแมรหรอกนะ เมื่อประธานสหภาพยุโรปประกาศอย่างเยือกเย็นว่านี่เป็นคำตอบสุดท้าย กัมพูชาจะต้องเผชิญหน้ากับภาษี EU 80% หาไม่แล้ว ท่านจะต้องปล่อยนักโทษการเมืองทุกคนรวมทั้งปรับเปลี่ยนนโยบายให้เป็นประชาธิปไตย